สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งจากโลกออนไลน์กันนะครับ ชื่อว่ากฎ 300%คุณ Dan Martell เขาแชร์ไว้บอกว่าเรียนรู้มาจากมหาเศรษฐีเลยนะ แล้วก็เปลี่ยนชีวิตเขาไปเลย เขาบอกว่าแค่เข้าใจหลักการนี้ไม่กี่นาทีเนี่ย อาจจะประหยัดเวลาลองผิดลองถูกไปได้ตั้ง 15 ปีแน่
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ 15 ปีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เราเลยจะมาแกะดูกันว่าไอ้กฎ 300%เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ได้ยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ
คือที่เรียกว่า 300%เนี่ยเพราะมันมาจาก 3 ส่วนหลักๆ ที่ต้องมีอย่างละ 100%เต็ม ก็คือมีความชัดเจน 100%
ค่ะ
ความเชื่ออีก 100%
อืม
แล้วก็ต้องรักษาทั้งสองอย่างนี้ไว้ให้ได้ 100%ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ คือทั้ง 3 ส่วนนี้มันต้องทำงานประสานกัน พอรวมพลังกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมหรือเป็นแรงส่งที่แบบมหาศาลเลย นึกภาพเหมือนเครื่องบินเจ็ตอะค่ะ ตอนจะทะยานขึ้นฟ้าครั้งแรกเนี่ยต้องใช้พลังงานเยอะสุด
อ๋อ ครับครับ
ๆ พอขึ้นไปได้แล้วมันก็จะบินได้ง่ายขึ้น หลักการนี้ก็คล้ายๆกันเลยค่ะ ต้องทุ่มสุดตัวช่วงแรก
เข้าใจครับ งั้นเรามาเริ่มที่ส่วนแรกกันเลย ความชัดเจน 100%ทำไมอันนี้ถึงสำคัญเป็นฐานแรกเลยล่ะครับ ดูเหมือนหลายคนจะไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริง ๆ นะ
ใช่เลยค่ะ เพราะถ้าเราไม่ชัดเจน ทุกอย่างมันก็จะดูแบบสเปะสปะไปหมด ในแหล่งข้อมูลเขาก็ยกตัวอย่างคนที่ชัดเจนมากๆ อย่างแกรี่เวเนชุกนะคะ
อ๋อครับ
ที่เขาประกาศเป้าหมายเลยว่าอยากจะซื้อทีมนิวยอร์กเจ็ตส์ให้ได้
ชัดมาก
ค่ะ หรืออย่างอีลอน มัสก์ที่มีภารกิจจะไปตั้งรกรากบนดาวอังคาร คือความชัดเจนแบบนี้เนี่ยมันมีพลังดึงดูดนะคะ ไม่ใช่แค่เราตั้งเป้า แต่เหมือนประกาศออกไป แล้วมันทำให้คนอื่นหรือโอกาสต่างๆเนี่ยอยากเข้ามาช่วยเรา อย่างในวิดีโอก็มีเรื่องเพื่อนร่วมงานชื่อแซมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่อยากได้รถ Porsche
ค่ะ พอเขาชัดเจนมากๆ สุดท้ายก็ได้รถคันนั้นมาจริง ๆ
มันเหมือนเราส่งสัญญาณออกไปให้เซเลน่าช่วยหาทางให้เรานะครับ ครับ แล้วมีเทคนิคไหมครับว่าจะสร้างความชัดเจนมาก ๆ แบบ 100%เนี่ย ต้องทำยังไงบ้าง
มีค่ะ ในวิดีโอเขาก็แนะนำไว้ อย่างแรกเลยคือ ต้องกล้าฝันให้ใหญ่มากๆ แบบวางแผนยาวไปเลย 50-55 ปี
โห ยาวมากครับ
ค่ะ 2 คือลองไปสัมผัสความฝันนั้นดูจริง ๆ เช่น ถ้าอยากได้บ้านแบบไหนก็ลองไปดูบ้านตัวอย่าง อยากได้รถรุ่นไหนก็ไปลองนั่งดู หรืออยากพักโรงแรมหรูก็ลองไปนั่งดื่มกาแฟที่ล็อบบี้
อ๋อ ให้มันรู้สึกจริงขึ้นมา
ใช่ค่ะ 3 คือเขียนเป้าหมายลงไปเลย อันนี้มีงานวิจัยรองรับนะคะว่าการเขียนมันช่วยได้จริง ๆ จดในมือถือก็ได้ และ 4 คือการสร้าง vision board หรือภาพความฝันค่ะ
Vision Board นี่เคยได้ยินบ่อยครับ มันช่วยกระตุ้นสมองส่วนไหนนะครับ
ส่วนที่เรียกว่า Reticular Activating System หรือ RAS ค่ะ
RAS
ค่ะ มันทำหน้าที่เหมือนตัวกรองข้อมูลในสมองเรานะคะ พอเราโฟกัสเรื่องอะไรมาก ๆ อย่างการทำ Vision Board เนี่ย สมองส่วนนี้ก็จะช่วยเราสังเกตเห็นโอกาสหรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายเราได้ง่ายขึ้น ชัดขึ้น
อ๋อ เหมือนเวลาเราอยากได้รถรุ่นหนึ่ง แล้วก็จะเห็นรถรุ่นนั้นวิ่งเต็มถนนไปหมดเลย
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย
เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนขึ้นเยอะเลย ทีนี้มาถึงเสาหลักที่ 2 ความเชื่อ 100%อันนี้ผมว่าแบบท้าทายความคิดความรู้สึกพอสมควรเลยนะครับ
ท้าทายมาก ๆ ค่ะ เพราะความเชื่อเนี่ยมันสร้างความเป็นจริงของเราได้เลยนะ หลายคนเลยติดกับดักสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อที่จำกัดตัวเอง หรือ limiting beliefs
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่น ฉันไม่เก่งพอหรอก ฉันทำไม่ได้ หรือต้องมีเงินก่อนถึงจะหาเงินเพิ่มได้ อะไรแบบเนี้ยค่ะ หรือบางทีก็เป็นความเชื่อลบๆ เกี่ยวกับความสำเร็จหรือคนสำเร็จไปเลย เช่น มองว่าคนรวย คนขับรถซูเปอร์คาร์ต้องนิสัยไม่ดีแน่
อ้าว ถ้าคิดแบบนั้นแล้วเราจะอยากเป็นแบบเขาได้ยังไงเนาะ
ๆ นั่นนะสิคะ มันก็ปิดกั้นตัวเองไปโดยไม่รู้ตัว
จริงด้วยครับ แล้วเราจะสร้างความเชื่อให้มันเต็ม 100%ได้ยังไง โดยเฉพาะตอนที่มันยังไม่เห็นผลอะไรเลย
คือแหล่งข้อมูลเขาชี้ว่า ทุกสิ่งที่เราเห็นจับต้องได้ในโลกใบนี้เนี่ยมันเริ่มต้นจากการเป็นแค่ความคิดในใจของใครสักคนก่อนเสมอ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นความเชื่อมันเหมือนเป็นสะพานเชื่อมความคิดนั้นไปสู่ความเป็นจริงค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะต้องลงมือทำลงแรงอย่างหนักก็ตามนะ อย่างคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์นักสู้ MMA เขาก็เคยพูดทำนองว่า ถ้าคุณเห็นภาพความสำเร็จในหัวได้ คุณพูดถึงมันได้ คุณก็จะทำมันให้เกิดขึ้นจริงได้
เหมือนดึงดูดอนาคตเข้ามาหาปัจจุบันด้วยพลังความเชื่อ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือการมีความปรารถนาในใจมันก็บอกใบ้แล้วว่าสิ่งนั้นมันมีความเป็นไปได้อยู่นะ
สุดยอดเลยครับ พลังความคิดนี่มันไม่ธรรมดาจริง ๆ โอเคครับ พอเรามีความชัดเจนมีความเชื่อแล้ว ส่วนสุดท้ายสำคัญมาก ตลอดเวลา 100%อันนี้แหละครับที่ผมว่าหลายคนน่าจะตกม้าตายกันตรงนี้ เหมือนเป้าหมายปีใหม่ที่ทำได้แป๊บๆแล้วก็เลิก
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้คือส่วนที่จะสร้างและก็รักษาโมเมนตัมที่เราคุยกันตอนแรก เหมือนเชื้อเพลิงเครื่องบินที่ต้องส่งต่อเนื่องตอนไต่ระดับนะคะ ถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจนแล้วเชื่อมั่นแล้ว แต่ว่าแบบทำทำหยุดหยุดแรงส่งมันก็ไม่เกิด มันก็ไปไม่ถึงไหน ต่างจากคนที่ลดน้ำหนักสำเร็จ หรือคนที่สร้างธุรกิจจนรอด พวกเขามาจะคิดพูดและโฟกัสกับเป้าหมายนั้นอยู่ตลอดเวลาจริง ๆ
แล้วมีเทคนิคอะไรแนะนำไหมครับสำหรับการรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ โดยเฉพาะในวันที่เรารู้สึกท้อหรือแบบไม่ค่อยมีแรง
มีค่ะ อันนี้สำคัญมากเลย 1 คือออกแบบสภาพแวดล้อมของเรา
ออกแบบสภาพแวดล้อม
ค่ะ เช่น เลือกคบเพื่อนที่สนับสนุนเป้าหมายเรา จัดบ้านจัดโต๊ะทำงานให้เอื้อต่อการลงมือทำ หรือแม้แต่เรื่องง่าย ๆ อย่าง เตรียมชุดออกกำลังกายวางไว้เลยตั้งแต่กลางคืน
อ๋อ ลดแรงเสียดทานในการเริ่มทำ
ถูกต้องค่ะ 2 คือบริหารจัดการพลังงานของตัวเอง อันนี้อาจจะสำคัญกว่าบริหารเวลาด้วยซ้ำนะคะ ดูแลเรื่องอาหารการกิน การนอน การออกกำลังกาย ให้เรามีพลังงานเพียงพอ และ 3 อันนี้น่าสนใจมากคือการสร้างรายการความสำเร็จหรือ success list ค่ะ
Success List เอ๊ะ มันคืออะไรเหรอครับ เหมือนจดว่าวันนี้ทำอะไรสำเร็จบ้าง
คล้ายๆ ค่ะ แต่เป็นเรื่องทางใจมากกว่า คือให้เราจดบันทึกความสำเร็จในอดีตของเราเก็บไว้ ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยแค่ไหนก็ได้นะคะ เช่น ตอนเด็กๆ หัดเล่นสเก็ตบอร์ดท่า kickflip ได้ครั้งแรก หรือตอนสอบผ่านวิชาที่ยากมากๆได้
อ๋อ เรื่องเล็กๆ ก็ได้เหรอครับ
ได้หมดเลยค่ะ พอเรากลับมาอ่านรายการนี้ในวันที่เรารู้สึกสงสัยในตัวเองหรือรู้สึกท้อแท้เนี่ย มันจะช่วยเตือนเราว่า เฮ้ย เราเคยทำสิ่งที่ท้าทายสำเร็จมาแล้วนะ มันจะช่วยปลุกความเชื่อมั่นให้กลับมาได้ค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนเรามีคลังสะสมกำลังใจส่วนตัว เอาไว้เติมพลังให้ตัวเองได้ เยี่ยมเลยครับ สรุปแล้วกฎ 3 300%ก็คือการรวมพลังของความชัดเจน 100%บวกกับความเชื่อ
ค่ะ
100%
อืม
และที่สำคัญคือต้องรักษาทั้งสองอย่างนี้ พร้อมกับการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง 100%ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ถ้าทำสามสิ่งนี้ได้พร้อมกัน ต่อเนื่องกันโมเมนตัมมันก็จะเกิด แล้วความสำเร็จก็แทบจะการันตีได้เลย
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็ขอฝากข้อคิดปิดท้ายจากแหล่งข้อมูลนี้ไว้นิดนึงนะคะ
ครับเชิญเลยครับ
ในเมื่อเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นจากความคิดในใจของใครบางคนก่อนเสมอ ลองกลับไปคิดดูสิคะว่า มีความคิดหรือความฝันเก่าๆของเราหรืออาจจะเป็นของคนอื่นก็ได้ ที่มันยังไม่เคยถูกทำให้เป็นจริงบ้างไหม บางทีความคิดเหล่านั้นอาจจะกำลังรอใครสักคน ใครสักคนที่มีความชัดเจน มีความเชื่อมั่น และมีความพยายามต่อเนื่องมากพอ ที่จะหยิบมันขึ้นมาแล้วทำให้มันกลายเป็นความจริงขึ้นมาในโลกใบนี้ก็ได้นะคะ